กองทัพบกยอมรับนะคะว่าไทยยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ได้ 100%
ในป่าทึบชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดสุรินทร์มีปราสาทหินเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่แม้ชื่อจะฟังแปลกหู แต่กลับมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่ง นั่นคือปราสาทตาควาย ปราสาทขอมโบราณที่ตั้งอยู่บนเนินเขาใกล้ชายแดน สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 เพื่อเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย อุทิศถวายแด่พระศิวะ
หยุดฟังคลิปนี้ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปน้อมรับ4ข้อคิด จากพระศิวะ มหาเทพแห่งการทำลายและการสร้างใหม่
ข้อที่ 1 จงก้าวข้ามอัตตา เมื่อพิษร้ายกระจายจากเศียรสมุทรพระศิวะไม่ลังเลที่จะดื่มมันไว้เอง เพื่อปกป้องโลกนี่สอนให้เรารู้ว่าบางครั้งต้องละอัตตาและเสียสละเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ข้อที่ 2 การทำลายคือการเริ่มใหม่ ทุกการจบสิ้นคือจุดเริ่มต้นใหม่ พระศิวะทรงทำลายเพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ เปรียบได้กับชีวิตเราอย่ายึดติดกับอดีต เพราะบางครั้งสิ่งที่พังทลายลงกำลังเปิดทางให้สิ่งที่ดีกว่า ข้อที่ 3 อยู่เหนือความดีและความชั่ว พระศิวะทรงสวมหนังเสือและพญานาคแทนเครื่องประดับ สื่อถึงว่าพระศิวะไม่แบ่งแยกว่าดีหรือว่าชั่ว แต่ทรงยอมรับทุกด้านของธรรมชาติ สอนให้เรารู้ว่าอย่าตัดสินเพียงสิ่งที่ตาเห็น เพราะทุกสิ่งล้วนมีเหตุผลของมัน ข้อที่ 4 รักแท้คือการยอมรับและเติบโตไปด้วยกัน แม้พระศิวะจะเป็นโยคีผู้สันโดษ แต่เมื่อพบพระแม่ปราวตี พระองค์ทรงเรียนรู้การแบ่งปันและการอยู่ร่วมกับผู้อื่น นี่สอนให้เราเข้าใจว่า รักแท้ไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการเติมเต็มกันและกัน นี่คือ 4 ข้อคิดจากมหาเทพแห่งจักรวาลพระศิวะ ทรงสอนให้เรากล้าทำลายสิ่งเก่า ยอมรับสิ่งที่เป็น และก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า